อันนี้เป็นข้อสอบเรื่องไฟฟ้านะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะพลาดข้อนี้กันหลายคน เพราะเขามีจุดหลอกอยู่นิดหน่อย เริ่มนะครับ โจทย์เขาบอกว่าวงจรประกอบด้วยตัวต้านทาน หนึ่ง ตัว อุปกรณ์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว แล้วก็มีเซลล์ไฟฟ้าซึ่งมีความต้านทานภายในอีก หนึ่ง เซลล์ เขาถามว่าถ้าเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ทำงานอยู่ สามสิบ วินาที ขีดเส้นใต้สิ พลังงานที่อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ไป มีค่ากี่จูล โอเคครับ ขีดเส้นใต้สี่จุดถามทุกครั้งนะ พลังงานที่อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ไปในเวลา สามสิบ วิ มีค่าเป็นกี่จูล อ่ะ ถ้าเดินหน้าไม่ได้ให้ถอยหลัง พลังงานมีสูตรว่ายังไง นะ มันหาจากกำลังนะจ๊ะ อ้าว อ้างเลยนะ กำลังคืองานส่วนเวลา งั้นงานคือกำลังคูณด้วยเวลา จริงไหม กำลังมีให้เลือกทั้งหมด สาม สูตรนะ นะ P เท่ากับ ไอ วี P เท่ากับ I square R และ P เท่ากับ V square ส่วน R จริงไหม เอาละสิ เราควรจะเลือกสูตรไหน เราควรจะเลือกสูตรไหน สังเกตนะ โจทย์เขาต้องการเฉพาะกำลังที่เกิดบนอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวนี้ตัวเดียวนะ แปลว่าเรารู้ R ตัวนี้แล้ว เรารู้ R นะ สูตรที่มี R เห็นไหมเรารู้ R งั้นเราหาอะไรก่อน เราต้องหากระแสที่ผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้ก่อนนักเรียน เราเลือกสูตรที่มี I และมี R แน่นอนต้องใช้สูตรนี้แน่ โอเคจ้ะ งั้นสูตรนี้เราตั้งท่ารอไว้ก่อนเลยนะ งานคือ I square อาร์ ที แล้วเราหา I ให้ได้ ข้อนี้จบแล้ว น่าจะง่ายนะ หา I ได้ยังไง อ่า ตั้งท่าเลยนะ ลุยแล้วนะ คิดทั้งวงจรนะจ๊ะ อ้างเลย คิดทั้งวงจรนะ I คือ E รวม หารด้วย R รวม ซิกมา E หารด้วยซิกมา R นะ E เท่าไหร่ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็น สิบสอง โวลต์ โอเคจ้ะ R เท่าไหร่ ในหน้าดูกระดานซิ ทั้งวงจรเนี่ยมี R อยู่ทั้งหมด สาม ตัว สิบ โอห์มขนาน สิบ โอห์ม สิบ ขนาน สิบ เหลือ ห้า จริงไหม ห้าบวกหนึ่ง เป็น หก โอเคนะ อาจารย์เผ่าเขียนตัวแดงแล้วกันนะ ห้าบวกหนึ่ง นะจ๊ะ มีค่าเป็น หก โอห์ม เรียบร้อย เราจะหากระแสที่ไหลในวงจรได้เป็น สอง แอมแปร์ ปัญหาคือตรงนี้เถอะ เอา สอง แอมป์มาเสียบตัวนี้เลยใช่ไหม คำตอบคือตกทันทีเลย เพราะ สอง แอมป์เนี่ยเป็นกระแสที่ออกมาจากเซลล์ไฟฟ้า กระแส สอง แอมป์จะวิ่งมาทางนี้ แล้วมาเจอทาง สอง แพร่ง มันจะแบ่งครึ่งกันนักเรียน เพราะ R ตัวบนกับ R ตัวล่างมัน สิบ โอห์มเท่ากัน มันจะแบ่งคนละ หนึ่ง แอมแปร์ เส้นบนก็ หนึ่ง แอมป์ เส้นล่างก็ หนึ่ง แอมป์ งั้นใครบางอาจใช้ สอง แอมป์ไปแทนค่าตัวนี้ตกเลย และมี choice รออยู่แล้วด้วย งั้นเราต้องไม่เผลอนะจ๊ะอ้าวนะเราคิดอุปกรณ์ไฟฟ้านะกระแสที่ผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นหนึ่งแอมป์ R ของอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นสิบโอห์ม และเวลาที่ใช้เป็นสามสิบวินาที ให้คำตอบต้องเป็นสามร้อยจูล โอเคจ๊ะเป็นช้อย ข้อสองค่ะ เป็นข้อสอบปีล่าสุดนะจ๊ะปีหกห้านะ